สวัสดีค่ะ JK โนแนะนำให้ชมกับ บ้านเจ้าของขายเองค่ะ แปลงนี้นะคะจะทำเป็นบ้านสำหรับอยู่อาศัยทำเป็นโกดังเก็บของหรือว่าจะเปิดเช่าก็ได้นะคะทุกท่านทำเลได้เลยทีเดียวค่ะ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวขนาดพื้นที่ 97 ตารางวา มีพื้นที่ใช้สอย 126 ตารางเมตรนะคะ 4 ห้องนอนค่ะ 2 ห้องน้ำ ต่อเติมครัวด้านหลังบ้านเรียบร้อย และสามารถจอดรถได้ 4 คันค่ะ นอกจากนี้ยังมีกับพื้นที่รอบบ้านต่อเติมเพิ่มได้อีกนะคะ ไม่มีค่าส่วนกลางค่ะ มีแต่ค่าเก็บขยะเดือนละ 20 บาทเท่านั้นนะคะ บ้านพร้อมที่ดินอยู่ในหมู่บ้านสำเภาทอง ซอยวัดอู่ตะเภา ถนนฉลองกรุงหนองจอก กรุงเทพมหานครค่ะ 2,800,000 บาทนะคะ การเดินทางสะดวกสบายค่ะทุกท่านมีรถ2แถวนะคะ วิ่งผ่านมีรถตู้นิคมลาดกระบังมีนบุรีนะคะ แล้วก็ยังมีรถตู้ หัวตะเข้ด้วยนะคะ สนใจติดต่อสอบถามและนัดชมบ้านนะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป หรือจะติดต่อผ่าน ID Line ไปก็ได้นะคะ สะดวกแอดไลน์ไปได้เลยนะคะ ID Line ใส่ไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยเป็นของเจ้าของบ้านโดยตรงนะคะสำหรับวันนี้ JK โนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ